สวัสดีครับ เพื่อนๆชอบหนังที่เกี่ยวกับเอเลี่ยนยึดร่างแบบ The Thing ที่ทางช่องเพิ่งสปอยกันไปไหมครับ ถ้าชอบวันนี้ทางช่อง Must Z ขอนำเสนอหนังเอเลี่ยนยึดร่าง ผลงานของเจมส์กัน ผู้กำกับเรื่อง Guardian of the Galaxy กับหนังที่ชื่อว่า Slither เลื้อยดุในปี สองพันหก ก่อนที่จะไปฟังสปอยหนัง ก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ได้มีอุกกาบาตตกลงมายังโลก จากนั้นอุกกาบาตก็ได้แตกออกและตกลงไปยังชายป่าของเมืองแห่งหนึ่ง ตัดมาที่สตาร่านางเอกของเรื่อง เธอเป็นครูสาวแสนสวยที่สอนที่โรงเรียนประถม หลังจากเลิกงาน สามีของเธอ แกรนท์ก็ได้มารับเธอกลับบ้าน บิล นายตำรวจหนุ่มที่แอบชอบสตาร่า ได้ยืนมองเธอขึ้นรถไปกับแกรนท์ คนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสาวสวยถึงได้ตกไปเป็นเมียตาลุงแกรนท์ได้ แต่บิลบอกว่าแม่ของซาร่าทิ้งเธอไป ส่วนพ่อก็เป็นไอ้ขี้เมา พอเธออายุ สิบเจ็ด แกรนท์ซึ่งฐานะดีก็ได้มาจีบเธอ เธอจึงตอบตกลงเพื่อให้เขาส่งเธอเรียนมหาวิทยาลัย พอตกกลางคืน แกรนท์ก็อยากจะสวีทกับสตาร่า แต่เธอบอกว่าเธอไม่มีอารมณ์ แกรนท์จึงได้ออกไปนั่งดื่มที่บาร์แทน และก็ได้พบกับเบลนด้า ซึ่งเบลนด้านั้นชอบแกรนท์มานานแล้ว ต่อมาแกรนท์และเบลนด้าก็ได้เดินเข้าไปในป่า และได้พบกับไข่อุกกาบาตที่แตกออก และมีรอยเมือกเป็นทางเดิน แกรนท์จึงได้ตามรอยนั้นไป ทำไมวะ จากนั้นเขาก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตลักษณะเป็นเมือกเมือก แกรนท์จึงได้เอาไม้ไปเขี่ยมัน แล้วมันก็พุ่งหนอนใส่หน้าอกเขา หนอนนั้นก็ได้ไชเข้าไปในตัวเขาและขึ้นไปที่สมอง เขาสลบไปชั่วครู่ จากนั้นแกรนท์ก็รู้สึกตัวขึ้นมาพร้อมกับมีเลือดไหลออกมาจากช่องปากและจมูกของเขา แล้วเขาก็กลับไปที่บ้าน เมื่อถึงบ้าน เขาก็ได้ค้นเนื้อสดในตู้เย็นมากินไปหลายแพ็ค รุ่งเช้า ซาร่ามาขอโทษแกรนท์ที่เมื่อคืนเธอไม่ยอมมีอะไรกับแกรนท์ และก็ได้ชักชวนให้เขามีอะไรกับเธอ ต่อมาแกรนท์ก็ได้ไปซื้อเนื้อสดที่ตลาดมาเป็นจำนวนมาก เมื่อกลับถึงบ้าน ซาร่าสังเกตว่าประตูที่ลงไปยังห้องใต้ดินนั้นติดกลอนล็อกใหม่ จึงได้ถามแกรนท์ แกรนท์กลับบอกว่าใกล้จะถึงวันเกิดของสตาร่าแล้ว เขาเลยอยากจะทำเซอร์ไพรส์เธอ ต่อมาแกรนท์และสตาร่าจะไปงานเลี้ยงในเมือง แกรนท์ก็เริ่มสังเกตพบรอยแดงๆขึ้นตามตัวของเขา และตรงหน้าอกของเขานั้นก็มีหนอนโผล่ออกมาจากรอยแผลนั้น และมันกระตุ้นสัญชาตญาณแพร่พันธุ์ของเขาทำให้เขาเดินไปหาสตาร่าที่กำลังอาบน้ำอยู่ แต่แล้วโดยความรักที่เขามีต่อเมีย เขารู้ว่าสิ่งนี้จะเป็นการทำร้ายเธอ สุดท้ายเขาก็ได้เปลี่ยนใจไปหาเบรนด้าผู้โชคร้ายแทน และเมื่อแกรนท์ไปถึงบ้านเบรนด้า เขาก็ทำทีว่าอยากจะมีอะไรกับเธอ แต่พอเริ่มเขาก็ได้ปล่อยหนอนออกมาจากหน้าอกของเขา เพื่อเจาะเข้าไปยังท้องของเบรนด้า ทางด้านสตาร่า เธอได้ไปที่งานเลี้ยงก่อนแกรนท์ แต่แกรนท์ก็ไม่ตามมาที่งานสักที เมื่อซาร่ากลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้พบกับแกรนท์ แต่หน้าตาของเขานั้นกลับมีรอยปูดๆเต็มไปหมด แต่เขาก็กลับบอกเธอว่าเขาโดนผึ้งต่อยมา เธอได้บอกให้เขารีบไปหาหมอ เขาเลยตอบว่าเขาไปหามาแล้ว และหมอก็สั่งยาให้เรียบร้อย แต่เมื่อซาร่าโทรไปหาหมอ หมอกลับบอกว่าหมอไม่ได้เจอแกรนท์มาเป็นปีแล้ว หลังจากนั้นสตาร่าก็ได้เห็นประกาศหมาแมวหายเต็มไปหมด ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะแกรนท์ได้เอาหมาและแมวมาให้เบลนด้ากิน โดยเขาพาเบลนด้ามาซ่อนตัวไว้ที่โกดังร้างในป่า ต่อมาบิลและตำรวจอีกนายก็ได้มาหาแกรนท์ที่บ้านสตาร่า เนื่องจากเบลนด้านั้นหายตัวไป และมีร่องรอยการต่อสู้ภายในบ้าน ซึ่งมีคนเห็นแกรนท์เข้ามาในบ้านของเธอ แต่ก็พบกับสตาร่าเพียงคนเดียว บิลเลยบอกสตาร่าว่าถ้าแกรนท์กลับมาก็ให้ติดต่อกลับมาด้วย จากนั้นสตาร่าก็เกิดความสงสัยว่าห้องใต้ดินนั้นซ่อนอะไรเอาไว้กันแน่ เธอจึงได้ทำลายล็อกประตูห้องใต้ดิน และเธอก็ได้พบกับซากสัตว์ที่เก็บเอาไว้เป็นจำนวนมาก เธอตกใจและรีบโทรหาบิลทันที แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง แกรนท์ก็ได้มายืนน่ากลัวจ้องมองเธออยู่ที่หน้าต่าง เขาโกรธและหาว่าเธอทรยศเขา จากนั้นก็ได้จับเธอล้มลงนอนบนพื้น และพยายามที่จะใส่หนอนจากหน้าอกของเขาเข้าไปในท้องของเธอ เธอดิ้นรนขัดขืน แกรนท์เลยได้เอาแขนที่เปลี่ยนสภาพจนเหมือนหนวดของปลาหมึกมารัดคอเธอไว้ เคราะห์ดีที่พวกตำรวจนั้นกลับมาถึงพอดี แกรนท์จึงได้ฉวยโอกาสวิ่งหนีไป สามวันต่อมา นายกเทศมนตรีได้มาหาตำรวจ และบอกให้รีบตามหาแกรนท์ให้พบ ตำรวจบอกนายกว่า แกรนท์ในตอนนี้นั้นแปลงสภาพคล้ายกับปลาหมึกไปแล้ว นายกเลยตอบอย่างชาญฉลาดว่า เฮ้ยมีอะไรมากนะเขาอาจจะแพ้หมัดหมาเพราะเขาชอบขโมยกินสัตว์เลี้ยงก็ได้ จากนั้นตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุพบซากสัตว์ตายและมีรายงานสัตว์โดนขโมยไปจากฟาร์มหลายแห่ง ซึ่งตำรวจพอจะเดาสถานที่ก่อการถัดไปของแกรนท์ได้ จึงได้ไปดักรอ และสตาร่าก็ได้ขอตามไปด้วย เมื่อดักรอได้สักพักตกกลางคืน แกรนท์ในร่างคล้ายเอเลี่ยนที่มีระยางยั้วเยี้ยเต็มตัวก็ได้ปรากฏตัวออกมาฆ่าวัว สตาร่าได้พยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมแกรนท์ให้ยอมมอบตัว และเธอบอกว่าเธอจะพาเขาไปรักษา แต่ก็มีชายคนหนึ่งได้เดินออกมาและพยายามที่จะยิงแกรนท์ แกรนท์ได้เลยใช้หนวดเอเลี่ยนของเขาฟาดไปที่ชายคนนั้นจนตัวขาดเป็นสองท่อนแล้วเลื้อยหนีไป ตำรวจรีบวิ่งกรูตามแกรนท์เข้าไปในป่า และไปไปพบกับโกดังที่แกรนท์เอาเบลนด้ามาซ่อนไว้ พวกเขาได้พบกับเบลนด้าที่ตอนนี้ตัวพองจนเกือบจะเต็มโกดัง เบลนด้านั้นยังรู้ตัวดี แต่เธอบอกว่าเธอเป็นอะไรก็ไม่รู้เธอหิวเอามากๆ รอบๆตัวของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยซากสัตว์ที่ส่งกลิ่นเหม็น จากนั้นร่างของเบลนด้าที่ขยายจนถึงขีดสุดแล้วก็ระเบิดออกมา เอเลี่ยนหนอนนับล้านตัวก็ได้ทะลักออกมาจากร่างของเธอ เหล่าเอเลี่ยนหนอนพยายามที่จะชอนไชเข้าไปในปากของตำรวจ ตำรวจที่โดนหนอนไชเข้าไปทางปากได้สำเร็จนั้นก็เกิดอาการชักและก็ล้มลงนอน บิลบอกให้ซาร่าปิดปากไว้ อย่าให้พวกมันเข้าไปได้ จากนั้นเหล่าเอเลี่ยนหนอนก็ได้เข้าป่าและมุ่งตรงเข้าไปทางเมือง เอเลี่ยนหนอนได้เข้ามาที่บ้านหลังหนึ่งที่มีเด็กสาววัยรุ่นชื่อไคลี่กำลังอาบน้ำอยู่ในอ่าง มันพยายามว่ายน้ำดุกดิกเข้ามาในอ่างแล้วชอนไชเข้าไปที่ปากของเธอ ไคลี่พยายามดึงมันไม่ให้เข้าไปในปากได้ ในขณะนั้นเอง ไคลี่ก็ได้เกิดนิมิตเห็นภาพดาวบ้านเกิดของเอเลี่ยนว่า เจ้าเอเลี่ยนหนอนนั้นมันกินสิ่งมีชีวิตบนดาวตัวเองจนเกลี้ยง จากนั้นมันก็ได้มาที่ดาวโลกและมาสิงอยู่ในร่างของแกรนท์ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเหล่าหนอนเอเลี่ยนนั้นแชร์ความทรงจำกันและกัน และเชื่อมโยงทุกตัวเข้าด้วยกันทางจิตนั่นเอง จากนั้นเธอก็ได้ดึงมันออกจากปากได้สำเร็จ และได้ใช้ที่ม้วนผมนาบมันจนตาย แต่พอเธอออกมาจากห้องน้ำกลับพบว่าพ่อแม่และน้องๆของเธอนั้นโดนเอเลี่ยนหนอนสิงไปหมดแล้ว เธอเลยพยายามจะหนีออกไปทางระเบียง เหล่าเอเลี่ยนก็ได้เข้ามาหาเธอจากระเบียงทั้งสองด้าน เธอเลยต้องกระโดดลงมาจากชั้นสองแล้วหนีเข้าไปหลบในรถ บิลได้พยายามติดต่อไปที่สถานีตำรวจเพื่อขอแพทย์สนาม แต่ติดต่อใครที่สถานีไม่ได้เลย ระหว่างที่นายกและสตาร่าช่วยกันขนย้ายตำรวจที่โดนเอเลี่ยนหนอนสิงอยู่นั้น ตำรวจนายหนึ่งก็ได้ลุกขึ้นมายืน และพูดกับสตาร่าโดยดูเหมือนว่าแกรนจะสามารถสื่อสารทางจิตผ่านร่างของทุกคนที่ถูกหนอนสิงอยู่ได้ เขาขอโทษเธอที่เขาพยายามบีบคอเธอ และเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอย่างนั้น และไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เบรนด้าเป็นรังไข่ด้วย แต่มันเป็นสัญชาตญาณของการสืบพันธุ์ตามธรรมชาติ จากนั้นตำรวจอื่นๆที่โดนเอเลี่ยนสิงก็ลุกขึ้นมา สตาร่าจึงถือปืนจะยิงไปใส่พวกเขา แต่ตำรวจได้พูดขึ้นพร้อมๆกันว่า พวกเขาคือแกรนท์เป็นสามีของเธอ และสั่งให้สตาร่าทิ้งปืน ตำรวจหญิงพยายามจะชักปืนยิงใส่ตำรวจเอเลี่ยน พวกมันเลยพ่นสารสีเขียวใส่ตำรวจหญิง สตาร่าเห็นดังนั้นจึงยิงปืนใส่ตำรวจคนหนึ่งที่หัว นั่นทำให้หนอนที่ฝังอยู่ในหัวของตำรวจคนนั้นเลื้อยหนีไป แต่ลูกปืนของเธอก็หมดพอดี สตาร่าและนายกจึงจำเป็นต้องวิ่งหนี ทางด้านไคลี่นั้นเธอโดนพ่อแม่และน้องสาวสองคนที่โดนเอเลี่ยนหนอนสิงมาล้อมรถของเธอไว้ และบอกให้เธอเปิดรถแต่เธอไม่ยอม พ่อของเธอเลยเอาก้อนหินมาทุบกระจก บิลที่ผ่านมาพอดีก็ได้ช่วยไคลี่ไว้ ไคลี่บอกว่ามีหนอนฝังอยู่ในหัวของพวกเขา จากนั้นก็มีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นที่โดนเอเลี่ยนสิงบุกเข้ามาใส่พวกเขา บิลจึงพาไคลี่หนีขึ้นรถตำรวจ นายกและซาร่าที่หนีชาวเมืองที่ถูกยึดร่างมาถึงพอดี จึงได้หนีขึ้นรถไปพร้อมกัน บิลได้ติดต่อไปที่สถานีตำรวจอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มีคนรับ บิลเลยได้บอกให้เจ้าหน้าที่นั้นติดต่อกรมควบคุมโรคให้ที เธอเลยบอกว่าได้และเดี๋ยวติดต่อกลับไป แต่หลังจากนั้นเหล่าหนอนเอเลี่ยนก็ได้บุกมาถึงสถานีตำรวจพอดี ระหว่างที่นั่งรถ ไคลี่บอกว่าตอนหนอนพยายามรุกล้ำเธอนั้น เธอรู้สึกว่าเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของแกรนท์ซึ่งเขามาจาก แล้วเธอก็ชี้นิ้วขึ้นไปบนฟ้า เธอบอกว่าร่างจริงของมันดูเหมือนเข็ม แต่มันจะเปลี่ยนร่างใหม่เสมอ มันไปดาวเคราะห์มาแล้วหลายแห่งเพื่อฆ่าหรือทำให้ท้อง และมากินจนหมดดาว มันจึงได้มายังโลก บิลถามว่าสมองของพวกมันนั้นเชื่อมต่อเหมือนเป็นตัวเดียวกันงั้นเหรอ สตาร่าจึงบอกว่าเมื่อพวกมันออกลูกไม่ได้ มันก็จะดูดซับสมองและร่างของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เปรียบเสมือนการดูดกลืนทางจิต และเมื่อเข้าถึงเขตเมือง บิลก็ได้ติดต่อไปที่สถานีอีกทีหนึ่ง คราวนี้เจ้าหน้าที่ที่โดนหนอนสิงไปเรียบร้อยแล้วนั้นก็ได้ตอบว่าเธอมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคน แล้วรถของบิลก็โดนชน เมื่อบิลรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง เขาก็พบว่าชาวเมืองที่โดนเอเลี่ยนสิงนั้นได้เข้ามาเอาตัวสตาร่าไป บิลเลยรีบพาไคลี่หนี ส่วนนายกนั้นก็โดนเอเลี่ยนจับตัวไปเช่นเดียวกัน เมื่อหนีมาซ่อน บิลจึงถามไคลี่ว่าเขามีระเบิดในโรงพัก ถ้าทำลายแกรนซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจได้หนอนทุกตัวจะตายหมดไหม ไคลี่บอกว่าน่าจะ จากนั้นบิลก็เข้าไปในโรงพักและพบกับหมาเอเลี่ยน มันบุกเข้าทำร้ายเขาแต่ไคลี่ก็เข้ามาช่วยเขาได้สำเร็จ และบิลจึงได้ยื่นปืนให้เธอไว้กระบอกหนึ่ง จากนั้นเขาก็เก็บระเบิดออกมา ส่วนทางด้านนายกเมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาก็พบว่า เขาถูกล้อมไปด้วยชาวบ้านที่โดนเอเลี่ยนสิง และพวกมันกำลังกินเนื้อสดกันอย่างอร็ดอร่อย เขาได้พยายามหนีขึ้นมาจากห้องใต้ดิน แต่ก็โดนหนอนยักษ์ที่เป็นระยางของแกรนทิ่มเข้าไปที่คอ ซึ่งนั่นจะทำให้นายกได้เปลี่ยนเป็นเอเลี่ยนไปอีกคนหนึ่ง และเขาก็เริ่มกินเนื้อสดทันที สตาร่าถูกชาวบ้านที่โดนเอเลี่ยนสิงพามานอนที่เตียงที่บ้านของเธอ เมื่อเธอตื่นขึ้น เธอก็เก็บเอาด้ามหวีที่ปลายแหลมเอาไว้ป้องกันตัว จากนั้นเธอก็เปิดประตูออกมาและได้พบกับแกรนที่ตอนนี้ร่างของเขาโตมาก เพราะว่าเขาได้หลอมรวมร่างกับคนอื่นๆอีกหลายคน แกรนบอกสตาร่าว่าเธอทรยศเขา เธอเลยขอโทษเขา และบอกว่าเธอคิดว่าเขาจะฆ่าเธอ เธอจึงทำไปแบบนั้น แกรนที่เอาหนวดปลาหมึกมารัดคอเธอได้ฟังจึงใจอ่อนและคลายหนวดออก เธอได้พูดปลอบประโลมเขาว่า เธอจะอยู่กับเขาและไม่ทำให้เขาว้าเหวในขณะที่แกรนกำลังคล้อยตามอยู่นั้นเอง เธอก็ได้เอาปลายแหลมของด้ามหวีแทงเข้าไปที่คอของแกรน แกรนจึงได้ใช้หนวดฟาดเธอกระเด็นไปติดกำแพง เวลานั้นเองบิลและไคลี่ก็ได้เข้ามาช่วย บิลดึงสลักระเบิดออกและจะปาใส่แกรน แต่ทำท่าเยอะเกิน จึงโดนหนวดของมันซัดจนตัวเขาและระเบิดกระเด็นออกไปนอกบ้าน ซึ่งระเบิดก็กระเด็นไปตกระเบิดในสระน้ำ ส่วนไคลี่ก็โดนแกรนซัดโซฟาใส่ไปติดกำแพง แกรนได้ใช้หนวดของมันมาสองอัน และจะทิ่มแทงไปยังท้องของบิล บิลเลยคว้าถังแก๊สข้างตัว แล้วเอาหนวดอีกอันหนึ่งของมันมาต่อกับหัวส่งแก๊ส ซึ่งนั่นทำให้แก๊สทั้งหมดถูกดูดเข้าไปในร่างของแกรนจนร่างของมันพองขึ้น แล้วบิลก็สั่งให้ซาร่ายิงแกรนซะ และเมื่อเธอยิง เธอก็ได้ทำให้ตัวของแกรนที่อัดแน่นไปด้วยแก๊สนั้นระเบิดออก ซึ่งชาวบ้านที่โดนเอเลี่ยนสิงทั้งหมดก็ได้ล้มลง เมื่อเหตุการณ์สงบลง ซาร่าและไคลี่ที่รอดชีวิตก็เดินมาหาบิล และพบว่าเขายังไม่ตาย จากนั้นก็ได้ดึงหนวดเอเลี่ยนออกจากท้องของเขา ไคลี่บอกว่าต้องโดนหนวดแทงทั้งสองอันก่อน ถึงจะถูกยึดร่างได้สำเร็จ ซึ่งบิลโดนไปแค่หนวดเดียว และเมื่อเขาออกมานอกบ้านก็ได้พบว่าชาวเมืองนั้นนอนตายกันเกลื่อนกลาด บิลและพวกจึงได้พากันไปยังโรงพยาบาลที่อยู่เมืองข้างเคียง และเมื่อเรื่องนี้เป็นผลงานของเจมส์กัน ภาพยนตร์เรื่องนี้มี end credit นะครับ โดยตอน end credit นั้นฉายให้เราเห็นว่าเศษสมองของแกรนที่ถูกระเบิดออกนั้น ยังมีเศษหนอนเหลืออยู่ และมันก็ได้พุ่งตรงเข้าไปสิงร่างเจ้าแมวเหมียวที่มาเลียเศษสมองอยู่นั่นเอง ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Slither ในปี สองพันหก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดห้า คะแนน และรับคะแนนในเกณฑ์มะเขือเทศสดจากเว็บ Rotten Tomatoes ไปที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการสปอยหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ